เฮ้ย น้องชาย นักรบอะ มันต้องมีเกราะป้องกันนะเว้ย
นักรบอะไรวะ นักรบเจเจเหรอ
ถ้างั้นไปส่งพี่ที่ห้องได้ไหมอะ
ที่ห้องเลยเหรอครับ
ขอบใจนะ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดอะ
พี่ทำให้ผมรู้ว่าใครคือคนที่สำคัญนะ
แมนไหนล่ะเจ๊ ใช่แมนที่ครั้งที่แล้วเนี่ย โดดซ้อมไปพบเจอกันตามสุมทุมพุ่มไม้เปล่า
แมรี่คือ คือย่าทวดของฉัน แล้วนายคือ
ใช่ ฉันเป็นปู่ทวดของเธอ